สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 21 มีนาคมแล้วนะคะ โอ้โห แป๊บๆ ขึ้นสัปดาห์ใหม่อีกแล้วใช่ไหม แต่ทีนี้นักเรียนหลายๆ คนนะคะ ในห้องบอกว่า อุ้ยไม่อยากให้มีวันเสาร์อาทิตย์เลย ตลาดวิ่งทุกวันเลยได้ไหม แบบโอ้โห อยากเทรด อยากทดสอบเทคนิคนะคะ นู่นนั่นนี่นะคะ ก็บอกนักเรียนว่าพักบ้างก็ได้นะคะ ห <laughs> รือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะเทรดจริงๆ ก็ไปในตลาดคริปโตเคอเรนซีแล้วกันนะคะ วิ่งทุกวันนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องเทรดทุกวันก็ได้ค่ะ ทุกคนคือเราเสาร์อาทิตย์เราก็พักผ่อนบ้าง ไปใช้ชีวิตไปเที่ยวบ้างนะคะ หรือว่าไปทบทวนบทเรียนนะคะ มีเรื่องไหนที่เรายังไม่เข้าใจมีเรื่องไหนที่เราแบบเฮ้ยยังติดปัญหาอะไรตรงนี้อยู่นะคะ ก็ไปทบทวนบทเรียนกันแล้วกันนะคะอ่ะทีนี้นะคะก่อนอื่นถามก่อนเลยค่ะว่ามีใครได้เข้าสัมมนาเทคนิคเทรด demand supply ท่าไม้ตายพันล้านบ้าง โอ้โห เป็นไง เป็นไปอย่างที่ฟิล์มบอกเลยนะคะ คือฟิล์มบอกไว้แล้วว่า เฮ้ย 5 ทุ่มเที่ยงคืนอ่ะต้องมีแน่นอนแล้ว รู้ไหมว่าวันนั้นอ่ะเราเลิกกันกี่โมง <laughs> วันศุกร์นะคะ เราเลิกกันประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง เลิกกันประมาณ 5 ทุ่มครึ่งอ่ะทุกคน แล้วก็คือกว่าจะเลิกสัมมนากินข้าวอาบน้ำกว่าจะได้นอนนะคะ ก็ปากันไป 5 ชั่วโมงเต็มๆนะคะสำหรับสัมมนาที่ผ่านมานะคะ นอกจากนั้นค่ะ จริงๆไอ้5ชั่วโมงนั้นอ่ะมันยังไม่จบนะ <laughs> แต่ว่าดูสภาพแล้วนักเรียนแต่ละคนแบบเริ่มล่อยหลอออกจากห้องไปแล้ว บางคนบอกว่าหลับคาคอมหลับคามือถือ อาจารย์เต้ยพูดอยู่ก็คือหลับไปเลยนะคะ ไม่ไหวจริงๆนะคะ แล้วก็ วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ก็มา เรียนกันต่ออีกเกือบ 3 ชั่วโมงนะคะ พาดูกราฟจริงนะคะ พาดูเทคนิค demand supply นี่แหละนะคะ ก็เต็มอิ่มกันไปนะคะ รวมแล้วเนี่ยเกือบ 8 ชั่วโมง โอ้โห แน่นๆ หัวบวมกันไปเลยนะคะ แล้วก็เห็นไหมว่าทุกๆสัมมนาที่ Bravo เราจัดนะคะ เราตั้งใจที่จะแบ่งปันจริงๆ แล้วก็ความรู้ที่เราให้อ่ะคือถ้าให้ยังไม่หมดอ่ะ ไม่เอาไปอีก เอาไปอีกนะคะ และเป็นความรู้ที่สามารถนำไปใช้เทรดได้จริงๆด้วยแล้วแบบสอนแบบลึกเลยละเอียดเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่เรียนทันในสัมมนานะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เรียนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะ ตอนนี้ยังทยอยเข้ากลุ่มได้นะคะแอดมินยังรับอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ทำคุณสมบัติแล้วก็เข้าไปเรียนย้อนหลังได้เลยนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเราจะเทรดยังไงดีนะคะ จริงๆตอนที่จบสัมมนาทุกคน ใครจำได้บ้างว่าฟิล์มมีวิเคราะห์เอาไว้ให้ทุกคนด้วยนะคะ ก็คือใช้ความรู้ที่เราเรียนในเทคนิคเทรด demand supply ท่าไม้ตายพันล้านเนี่ยแหละ แล้วก็บอกเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวทุกคนลองดูนะ ว่าเทคนิคที่เราสอนไปอ่ะวันจันทร์อ่ะได้ใช้หรือเปล่า โอ้โห แล้วจะบอกเลยว่าได้ใช้แล้วมีคนทักมาบอกว่าโค้ชฟิล์มคะเอาความรู้ที่เรียนเมื่อวันศุกร์อะค่ะ มาเทรดวันนี้ TP แล้วไหนใคร TP อย่าลืมพิมพ์ TP มาด้านล่างด้วยนะ อ่ะมาดูกราฟกันเลยดีกว่านะคะ จะได้พาดูว่าเพื่อนเขา TP อะไรกันตรงไหนนะคะ แล้วต่อไปเราจะเทรดยังไงด้วยนะคะอ่ะโอเคค่ะทุกคนและนี่ก็คือกราฟปัจจุบันของทองคำนะคะ คือฟิล์มตีกรอบตีโซนไว้นะคะ จริงๆ กรอบโซนเนี้ยนะคะ ให้กับทุกคนในกลุ่มใครเทรดทองมากองกันตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คือมี supply อยู่แล้วก็มี demand ง่ายๆ คอนเซปต์ง่ายๆของ demand supply คือรอ sell ที่ supply แล้วก็รอ buy ที่ demand นะคะ ซึ่งทุกคนเห็นไหมว่าตอนที่ราคามันขึ้นมาชน supply เนี่ย ย่อแหละ จากราคานะคะ เดี๋ยวขอวัดก่อนนะว่า ราคาเนี่ยมันลงมากี่จุดแล้วนะคะ จากจุดตรงนี้นะคะ 19 ประมาณ 1928 นะคะ และตอนนี้นะคะ ราคาเนี่ยย่อลงมานะคะ อยู่แถวแถว ฟืบราคาต่ำสุดที่ย่อลงมาก็คือ 1923 TP ไปแล้ว 500 จุด TP กันไปแล้วนะคะสำหรับ supply zone นี้นะคะ ก็แบ่งเก็บกำไรแล้วก็กันทุนได้แล้วนะคะ หรือถ้าใครพอใจกำไรวันนี้ 500 จุดก็เก็บทำกำไรได้เลยนะคะ รอเทรดโซนถัดไป โอเคไหมคะ ทีนี้ค่ะทำไมฟิล์มถึงบอกว่าตรงนี้สามารถที่จะ sell ได้นะคะ นักเรียนในคอร์สเรียนเนี่ยก็จะรู้นะคะ เพราะบอกเหตุผลไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็เรียนจากหน้างานจริง ๆ เลยเห็นไหมคะ มันสามารถทำเงินได้จริง ๆนะคะ เหตุผลง่ายๆก็คือตรงนี้ค่ะ มี supply เห็นไหมเป็น drop base drop นะคะ ที่ราคาเนี่ยสร้างเอาไว้นะคะ แล้วมันมีเหตุผลอีกข้อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอันนี้ไม่บอกนะคะ ถ้าอยากรู้ต้องไปเรียนในคอร์สนะคะ ซึ่งนักเรียนของเราจะรู้กันอยู่นะคะ ว่าทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับ supply ตรงนี้ โอเคไหมคะ นอกจากนั้นเนี่ยมีแนวต้านด้วย 1930 นั่นเองนะคะ ง่ายๆ โอเค แต่ที่ <laughs> อันนี้ฟิล์มไม่ได้ส่งสัญญาณใน Telegram เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยยังวุ่นกันอยู่เกี่ยวกับการประชุมนะคะ เกี่ยวกับ ของ BRAVO Trade Academy เองนะคะ ก็ติดประชุมนะคะ แล้วก็ไม่ได้มอนิเตอร์กราฟนะคะ ก็นักเรียนก็พากันเทรดกันเองนะคะ แล้วก็ TP กันไปแล้วด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ sell มา เราจะไปรอตรงไหนนะคะ จะบอกก่อนว่าแผน sell เนี่ยเป็นแผนที่เราจะเทรดสั้นๆ แค่นั้น แผนหลักของวันนี้นะคะ ยังมาไม่ถึง โอเคไหมคะ แผนหลักของวันนี้อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ภาพมโนตอนนี้นะคะ ราคาเนี่ยติด supply นะคะ มีโอกาสที่ราคาจะย่อลงมาหา demand ที่เรารอ buy แผนหลักก็คือเรารอ buy ตรงนี้แหละทุกคน แผนหลักนะคะ เรารอ buy ตรงนี้แหละนะคะ ซึ่งกรอบโซนเนี่ยมันจะตั้งแต่ราคาประมาณ 1915 นะคะ ให้ราคาไว้เป็นกรอบคร่าวๆก่อนนะคะ 1915 นะคะ ถึง 1910 นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยขอบล่างเนี่ยมันลงไปได้ถึง 1906 1905 เลยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ โซนนี้มันเป็นโซนที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ เดี๋ยวรอราคาลงมา เดี๋ยวจะ confirm ให้ในห้อง Bravo Telegram นะคะ หรือถ้าใครไม่ได้อยู่ในห้อง Bravo Telegram นะคะ แต่มีความรู้เรื่องการเช็คสัญญาณกลับตัวนะคะ รอราคาลงมาเช็คสัญญาณกลับตัว แล้วสามารถ buy ได้ ถ้าเกิดว่ากรอบมันใหญ่ เราก็ลดหลอดลง เพราะว่าระยะ SL เราจะไกลขึ้นใช่ไหมคะ หรือเราอาจจะแบ่งเป็น2แผน โอเคไหมโซน demand ที่เราจะรอเนี่ยนะคะ เราสามารถแบ่งเป็น 2 แผนได้ ถ้าแพ้แผนแรกก็รอไปต่อแผน 2 โอเคไหมคะ อันนี้เป็นแผน buy สำหรับวันนี้ นะคะ ส่วนแผน sell นี่น่าจะไม่ทันแล้วนะคะ ราคาย่อลงมาแล้วนะคะ โอเคไหมคะ นอกจากนั้นค่ะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่า ราคาทะลุ โซน demand ที่เรารอ ถามว่ามีโอกาสที่จะทะลุไหม มี ทำไมถึงมีโอกาสที่จะทะลุ ทุกคนลองดู อันนี้ในกราฟ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ เราจะเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ย ราคาเนี่ย ยังไม่ได้กลับตัวเป็นขาขึ้นสักที ทันไหม ใน 4 ชั่วโมงนะคะ ราคายังคงเป็นขาลงอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสไหมที่ราคาจะกลับตัวทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าอีกครั้งหนึ่ง บอกเลยว่ามีค่ะ โอเคไหมคะ อันนี้เป็นภาพที่1นะคะ ที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ แต่ภาพที่เราอยากได้ก็คืออะไร <laughs> ภาพที่เราอยากได้ก็คือย่อมาถึงตรงนี้พอ แล้วเราจะ buy แล้วยก low ยก high ให้ฉันหน่อย เพื่อไปต่อตามเทรนเดิม ตามเทรนใหญ่ใน time frame day week month โอเคไหมยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นภาพมโนในวันนี้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ถ้ามันไม่ลงมาเด้งที่ demand ที่เรารอ สมมติชน SL ไป เราจะไปรอ buy ข้างล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งโซนที่เรารอ buy ข้างล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยู่ที่ราคา 1880 ค่ะ โอเคไหม วันนี้นะคะ แผน sell ไม่ทันนะคะ ราคาย่อแล้ว เดี๋ยวเรารอ buy กัน ซึ่งแผน buy เนี่ยแหละ อย่างที่ฟิล์มบอกมีอยู่ 2 โซนด้วยกันนะคะ สรุปง่ายๆอีกทีหนึ่ง โซนแรกนะคะ 1915 จนถึงแถวแถว 1905 โซนค่อนข้างใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรารอ confirm โอเคไหม ถ้าเกิดว่าราคาทะลุลงมาได้ เราจะมารอรับอีกทีที่แนวรับ 1880 นะคะ ซึ่งเป็นแนวรับสุดท้ายใน time frame day ถ้าทะลุแล้วยืน 1880 ไม่ได้นะคะ เราจะขยับไปดูใน time frame week ว่าแนวรับ week อยู่ตรงไหน เพราะมีโอกาสที่จะลงไปถึงแนวรับ week เลย โอเคนะ สำหรับแผนเทรดทองคำวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็อยากให้ทุกคนทำกำไรกันได้เยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปวิเคราะห์แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แบ่งปันแผนเทรดให้เพื่อนๆด้วยนะคะฝนเริ่มตกแล้วนะคะ พูดไปก็เริ่มเปียกไปนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ